เช้าวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แดดเปรี้ยงเลย เราก็พากันเดินมาออกกำลังกายค่ะ ที่ท้ายหมู่บ้านก็ต้องมาสะดุดมุมนี้ค่ะเหมียวน้อยที่ขอบหน้าต่างแขวนอยู่นะคือถุงใส่ขนมปังนะคะ
เรา ที่แขวน
เขาก็จะเอาขนมปังมาส่งค่ะซี่ก็มุมนี้อีกแล้วค่ะ
ลู
เห็นดอกไม้สวยๆไม่ได้แล้วก็ชอบมากเลยค่ะ ก็จะจำได้นะว่าจะต้องทำยังไงค่ะ
Muy bien. Hay más, hay más aquí.
เห็นลูกเกาลัดไหมคะ ดกมากเลย แล้วก็อยู่ไกลมาก ไปไม่ถึงค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจออีกแล้ว ต้นนี้ยิ่งดกมากเลย ยังเขียวอยู่นะคะ ยังไม่แตก ไปเก็บไม่ได้อีกแล้วค่ะ
ถ้าเห็น
เสาร์นี้นะคะ เราเดินเลาะมาใกล้ทะเลแล้วค่ะอากาศไม่ต้องพูดถึงนะคะ
บรรยากาศ
ดีมากๆเลย แล้วลูซี่เขาไปเลยค่ะ แต่เราจะมาหยุดพักทางด้านนี้ก่อนนะคะ ลูซี่เขาเริ่มหิวแล้วค่ะ ก็จะมีอาหารให้ค่ะ เล็กน้อยนะ เป็นคุกกี้ค่ะ การเดินออกกำลังกายครั้งนี้นะคะ เราก็มีจุดหมายค่ะ และนี่เลย มันก็คือต้นเกาลัดที่เราสามารถเก็บได้อย่างง่ายดายค่ะ แล้วดูสิคะ เกลื่อนไปตามถนนเนี่ย เม็ดมันก็ใหญ่นะ แต่ไม่ใหญ่เท่ากับครั้งแรกที่ไปเก็บมาครั้งนู้นนะคะ โอ้ย แต่ก็สุขใจค่ะ ได้มาดูสิคะ ต้นเกาลัดแถวบ้านโรสเนี่ยมันเยอะมากเลยค่ะ ก็สามารถเก็บได้ฟรีๆนะคะ ไม่มีใครมาว่าค่ะ เก็บไปเท่าที่เก็บได้เลยตามสบาย และดูสิคะ ได้มาเพียบเลย จะกลับบ้านดียังเนี่ย ลูซี่ก็สนุกเพลิดเพลินกับการเล่นโทรศัพท์อยู่นะคะ แม่โรสก็มาเก็บต่อไปค่ะ จะล้มเลิกว่าจะไปจะไปหลายรอบมากค่ะ แต่ก็อดไม่ไหวนะ ก็หันไปทางไหนก็เจอแต่เม็ดเกาลัดค่ะ ซ้ายขวาหน้าหลังละมุนไปหมดเลย สุดยอดมากๆ ต้องบอกเตือนตัวเองแล้วค่ะ พอได้แล้ว แล้วก็นี่ค่ะ ได้มาประมาณนี้นะคะ วันนี้รอบนี้ค่ะ รถก็มานั่งพักค่ะ ลูซี่ก็ถ่ายคลิปให้นะคะ